อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีกลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอยอยู่ เลือดนักสู้ฉีกแรงไหล เกิดเป็นคนฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียรตั้งใจไปสู่ฝันนิรันดร
อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิด อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีก ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอยอยู่ เลือดนักสู้ฉีกแรงไหล เกิดเป็นคนฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียรตั้งใจไปสู่ฝันนิรันดร
อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอนสาย ซึ่งนำโดยท่านสวัสดิ์อินสา และก็ ท่านเลขากองทุนหลักประกันสุขภาพ ท่านพันจ่าเอกศักดิ์สิทธิ์หอมจันทร์ แล้วก็คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพทุกท่านที่ได้อนุมัติ โครงการ เด็กเยาวชนออกกำลังกายสร้างสุขภาพต้านยาเสพติดในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วย ลูกหลานของเรา ให้ห่างไกลยาเสพติด ออกกำลังกายมีระเบียบวินัยสร้างสุขภาพให้แข็งแรง และก็หวังว่าคราวต่อไปก็จะได้รับการสนับสนุนจากทางกองทุนหลักประกันสุขภาพอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ
To be number one ปรบมือ
จะเป็นอะไร